คำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การงานของชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่บนพื้นฐานของการมีโอกาสที่ดี อยู่บนรากฐานของการมีความสำเร็จในเรื่องการงานค่ะ แม้ว่าในเดือนนี้เดือนกันยายนนะคะ ดาวการงานตัวหนึ่งนั่นก็คือดาวเสาร์เนี่ยจะเดินโคจรถอยหลังอยู่นะคะทำให้เรื่องการงานมีความอึดอัดมีความล่าช้า มีความไม่ได้ดั่งใจ มีการที่ยังไม่ได้ข้อสรุปสักทีนะคะ หรือความก้าวหน้าความคืบหน้าอะไรเนี่ยมันก็ยังอยู่ในการชะลอตัว แต่ด้วยความที่คุณมีดาวเจ้าเรือนลาภะนั่นก็คือดาวพฤหัสนะคะ ที่เป็นดาวที่ดีให้ความหมายแห่งความเจริญงอกงาม ความสำเร็จความสมหวังและโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาทับตัวคุณเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะทำให้คุณเนี่ยเป็นที่รักของเจ้านายผู้ใหญ่หัวหน้างานนะคะ หากคุณทำงานประจำนะคะ แม้ว่าในช่วงนี้งานของคุณอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก เพราะว่าดาวการงานของคุณเดินโคจรถอยหลังอยู่หนึ่งดวง แต่ดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ นั่นก็คือราหูโคจรอยู่ในเรือนลาภะนะคะ แน่นอนว่าลาภะย่อมให้ความหมายที่ดีก็คือความหมายของการมีโชคลาภความหมายของการมีความสำเร็จนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ยังอยู่บนพื้นฐานบนรางรถไฟที่จะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าและความสำเร็จในเรื่องการงานอยู่แล้ว ประกอบกับนะคะ คุณมีดาวพฤหัสทับตัวของคุณอยู่นะคะ คุณก็จะเป็นที่รักเป็นที่เมตตาของเจ้านายผู้ใหญ่หัวหน้างาน เพราะว่าเขาเห็นความสามารถของคุณด้วยนะคะ ความรู้ความสามารถนะคะ หรือว่าวิธีการรับมือกับลูกค้านะคะ หรือว่าวิธีการทำงานของคุณบางอย่างเนี่ยมันเฉิดฉายออกมาทำให้คุณมีโอกาสดีๆในที่ทำงานนะคะ หรือว่าได้รับโอกาสใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาอยู่แล้ว หรือมีโอกาสนะคะจากเจ้านายผู้ใหญ่เนี่ยที่เขาจะนำพาคุณเนี่ยไปเรียนรู้ทักษะอะไรเพิ่มเติมก็ได้ในเดือนนี้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าจะมีดาวพุธนะคะโคจรอยู่ในเรือนปุตตะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งอุดนะคะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ไปลงทุนลงคอร์สเรียนอะไรสักอย่างเพิ่มเติมความรู้เพิ่มเติมประสบการณ์เพิ่มเติมความสามารถนะคะทำให้คุณเป็นที่ต้องการในสายงานในที่ทำงานของคุณเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ ส่วนใครที่รับราชการนะคะ บอกเลยว่าทุกคนจะต้องอิจฉาวาสนาของคุณนะคะ เพราะการที่มีดาวพฤหัสบดีที่มาจากเรือนลาภะแล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดียังแปลถึงผู้ใหญ่เจ้านายนะคะเขาเข้ามาอยู่ในจุดที่เอ็นดูคุณมากที่สุดนะคะ ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งกำมุดเกณฑ์ทางโหราศาสตร์กำมุดเกณฑ์เป็นเกณฑ์ที่ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสดีๆเป็นที่ชื่นชอบนะคะ เพราะว่าคุณมีศักยภาพในการทำงาน คุณมีความรับผิดชอบแล้วก็เป็นที่ไว้วางใจสำหรับเจ้านายผู้ใหญ่ที่คุณเนี่ยจะได้โอกาสดีๆในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ต้องบอกเลยว่าเจ้านายผู้ใหญ่เนี่ยก็จะหันซ้ายหันขวาเรียกหาแต่คุณหลงคุณหัวปักหัวปั๊มอะไรอะไรก็เรียกหาแต่คุณนะคะ สิ่งที่คุณควรมีนะคะ นั่นก็คือความอดทนนะคะ ยิ่งคุณมีความอดทนไม่ล้มเลิกนะคะ แล้วก็ ทำให้เจ้านายผู้ใหญ่เห็นต่อเนื่องว่าคุณเก่งว่าคุณมีความรับผิดชอบว่าคุณสามารถรับผิดชอบหน้าที่การงานนี้ได้นะคะแน่นอนว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่ไปไหนอย่างแน่นอนค่ะส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้านะคะต้องบอกเลยว่าก็อาจจะได้รับผลกระทบนะคะจากการที่ดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนการงานน่ะเดินโคจรถอยหลังอยู่นะคะมันก็จะมีความที่ธุรกิจน่ะเงียบเหงาซบเซานะคะ มีกำลังซื้อน้อยลงหาข้อสรุปไม่ได้นะคะหรือมีความล่าช้าอะไรบางประการที่มันติดขัดอยู่แต่ก็อย่าลืมว่าดาวการงานของคุณนะคะโคจรอยู่ในเรือนที่ดีมากในเรือนที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและอยู่ในเรือนลาภะด้วยนะคะดังนั้นคุณอยู่ในจุดที่ดีแล้วเพียงแค่ลักษณะงานมันอาจจะไม่ได้ ให้การตอบรับเร็วนะคะหรือให้ผลลัพธ์ที่ทันท่วงทีนะคะที่มีความรู้สึกว่าอยากที่มันจะก้าวหน้ามากกว่านี้นะคะต้องรอเดือนธันวาเป็นต้นไปนะคะลักษณะงานของคุณน่ะก็จะอยู่ในจุดในมุมที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะมาต่อกันที่เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะในเดือนนี้การเงินปังวาสนาเรื่องการเงินขึ้นขั้นสูงสุดนะคะมีโอกาสได้รับเงินเป็นก้อนมีโอกาสได้เงินง่ายๆเงินไหลมาเทมาเข้าบัญชีรัวๆตั้งรับไม่ทันกันเลยทีเดียวหากคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะในเดือนนี้ยอดขายคุณจะดีมากๆนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าดาวการงานของคุณเนี่ยเดินโคจรอยู่ในเรือนที่ดีนั่นก็คือราศีสิงห์ได้ตำแหน่งราชาโชคมหาจักรและอุจจวิราชเป็นตำแหน่งแห่งความโชคดีในเรื่องการเงินรับทรัพย์แบบก้อนใหญ่ๆแล้วพอหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม นะคะดาวการเงินของคุณก็คือดาวพุธเนี่ยย้ายออกจากราศีสิงห์นะคะเข้าไปโคจรอยู่ในราศีกันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งอุดนะคะหมายความว่าทั้งเดือนเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่ดีที่สุดในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภเลยก็ว่าได้ค่ะไม่เหมือนช่วงเดือนสิงหาคมนะคะลักษณะการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีการเดินถอยหลังทำให้เงินเนี่ยมันมีความฝืดเคืองนะคะควรจะได้เท่านี้แต่กลายเป็นได้เท่านี้น้อยลงมานะคะแต่เดือนนี้นะคะอุปสรรคในเรื่องการเงินทั้งหลายทั้งแหล่นะคะหายเป็นปิดทิ้งค่ะจะมีแค่เรื่องเดียวที่จะเป็นอุปสรรคในเรื่องการเงินของคุณนั่นก็คือคุณอาจจะต้องเสียเงินไปกับการค่าซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะหรือว่าค่าประกันต่างๆค่ะแต่จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องการเงินนั่นก็คือคุณสามารถได้เงินช่วยเหลือนะคะจากครอบครัวญาติมิตรค่ะมีโอกาสที่ครอบครัวนะคะจะมาช่วยส่งเสริมเรื่องการเงินให้คุณนะคะมาเป็นสปอนเซอร์ให้คุณหรือคุณนะคะมีโอกาสที่จะได้เงินจากค่าเช่าบ้านนะคะหรือว่าจากที่ดินจากค่าเช่าคอนโดอะไรต่างๆเพิ่มเติมมาได้ในช่วงเดือนนี้ค่ะแม้ว่าเรื่องการเงินของคุณดีมากๆในช่วงเดือนนี้มีโอกาสรับทรัพย์กระเป๋าเงินตุงกระเป๋าเงินแตกกันเลยทีเดียวแต่ก็มีโอกาสที่จะจับจ่ายใช้สอยเงินแบบไม่ระมัดระวังอยู่ๆต้องเสียเงินก้อนใหญ่ได้เหมือนกันนะคะเนื่องจากว่า มีราหูนะคะโคจรอยู่ในเรือนราศีมีนเล็งเข้าดาวการเงินของคุณนั่นก็คือดาวพุธที่จะโคจรอยู่ในราศีกันในช่วงปลายเดือนนั่นเองทำให้คุณมีโอกาสที่จะจับจ่ายใช้สอยเงินก้อนนะคะหรือมีเรื่องที่จะต้องจ่ายเงินแบบหนีไม่ได้ดังนั้นนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะจะต้องมีสติในการใช้จ่ายเงินนะคะไม่ใช้จ่ายเงินตามความต้องการของตนเองหรือกิเลสของตนเองจนมากจนเกินไปค่ะส่วนเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะคนโสดมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาเปย์นะคะอยากจะทำให้คุณน่ะพึงพอใจในตัวเขาที่เข้ามาจีบคุณได้มากที่สุดเขาก็จะพาคุณไปเที่ยวนู่นพาคุณไปกินนี่นะคะหรือว่าเปย์สิ่งของเล็กๆน้อยๆให้คุณได้ค่ะหรือนะคะเขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องการมองช่องทางการทำงานการหารายได้ลู่ทางการหาเงินเพิ่มเติมก็ได้ค่ะส่วนใครที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะที่เป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะหลุดพ้นจังหวะที่ดาวความรักเดินเข้าไปอยู่ร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูเป็นดาวบาปเคราะห์ดาวเสียแล้วนะคะทำให้ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยมันมีการทะเลาะมีการใส่อารมณ์กันมีความหงุดหงิดไม่พอใจกันนะคะทำให้คุณและเขาเนี่ยมีโอกาสที่มันจะ มีความสัมพันธ์ที่มันแบบลุ่มๆดอนๆนะคะแต่ในช่วงเดือนนี้นะคะดาวความรักของคุณเนี่ยโคจรย้ายออกมาจากการร่วมกันกับดาวมฤตยูแล้วนะคะทำให้ปัญหาในเรื่องของการใส่อารมณ์นะคะหรือการน้อยอกน้อยใจการ หงุดหงิดใส่กันนะคะลดน้อยลงไปแทบจะไม่มีแล้วนะคะแต่ลักษณะดาวที่เดินอยู่ในตอนนี้นะคะมันจะมีอิทธิพลที่ทำให้คู่ของคุณเนี่ยเขาอยากจะให้คุณเนี่ยเดินตามคำที่เขาพูดนะคะหรือว่าบางอย่างที่เขาวางรากฐานไว้ให้นะเขาก็อยากจะให้คุณเนี่ย เชื่อเขานะคะหรือว่าทำตามที่เขาบอกซึ่งเรื่องความรักนะคะในช่วงเดือนนี้ต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะต้องมีการเอาอกเอาใจคู่เป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลืออะไรบางอย่างในเรื่องการเงินของคุณนะคะหรือว่าในเรื่องของลู่ทางการหาเงินของคุณก็ได้นะคะและสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ควรระมัดระวังเพราะว่าเดือนนี้นะคะเดือนกันยายนนะคะจะเกิดคลาดทำให้มีอิทธิพลในเรื่องของคำพูดคำจานะคะหรือว่าอารมณ์นะคะทำให้มีโอกาสที่จะพูดจาตรงๆแรงๆใส่กันได้นะคะคุณอาจจะต้องระมัดระวังคำพูดให้มากในช่วงเดือนนี้ค่ะอ่าอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะปิมมีข่าวสาระสำคัญมากๆที่เป็นประโยชน์แก่ตัวคุณมากมาบอกค่ะปิมอยากให้แฟนคลับทุกคนของปิมคนที่รับชมปิมคนที่เคยกดไลค์นะคะคนที่กดติดตามช่องของปิมเนี่ยได้มีโอกาสดีๆมาดูดวงฟรีจากปิมนะคะโดยปิมจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะทางช่อง YouTube ค่ะโดยเพียงแค่คุณนะคะทราบวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดตามจริงหรือเวลาเกิดตามสูติบัตรและจังหวัดที่เกิดนะคะ และคำถามที่ต้องการทราบนะคะหนึ่งคำถามเนี่ยแอดมินเขาก็จะเรียงลำดับนะคะใครมาก่อนหลังเนี่ยยิ่งมาก่อนก็ยิ่งมีโอกาสได้ดูก่อนนะคะหากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าเวลาดูดวงแล้วทำไมมันไม่เป็นไปตามดวงเราจริงๆนะคะปิมอยากจะบอกว่าปิมก็เคยเป็นคนหนึ่งคนนั้นนะคะ ที่เราคิดว่าเราเป็นคนลัคนาราศีมีนนะคะแต่เวลาลัคนาราศีมีนดีทำไมเราไม่ดีตามเราก็ได้แต่โทษตัวเองว่าวาสนาเราไม่ดีนะคะแต่จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนลัคนาราศีนั้นจริงๆก็ได้นะคะศาสตร์ของปิมดูไม่เหมือนใครนะคะปิมไม่อยากจะโฆษณาชวนเชื่ออะไรมากนะคะอยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาลองพิสูจน์จริงๆนะคะสำหรับตอนนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปของปิมนะคะกดติดตามช่องของปิมและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ทราบได้เห็นคลิปใหม่ๆอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็อย่าลืมส่งสติกเกอร์รูปหัวใจนะคะมาให้ปิมเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ปิมมีพลังในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมนะมากันเยอะๆนะคะ